สบายดีพี่น้อง ตอนบ่าย 1เนาะพี่น้องเนาะ กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
บ่าย 2แล้ว
อันนี้ปิ้งไส้กรอกพี่น้อง
บ่าย 1
แล้วก็มีห่อส้มสามอัน
ต้มไข่พะโล้
ไข่พะโล้สามหน่วย พากินกับพี่น้อง
ลวกผัก
มาแซ่บๆ นำกันเด้อ
สบายดีพี่น้อง FC ที่ฮักแพงเมิดทุกคนเด้อ ทั้งลาว ทั้งไทย ทั้งต่างประเทศ กินข้าวนำแม่หมอนเด้อ ลวกผักเหมือนเดิม <laughs> ของโปรดแม่หมอน
สบายดีพี่น้อง กินข้าวตอนบ่าย 2
ปิ้งไส้กรอก ห่อส้ม แล้วก็ต้มไข่พะโล้ สู่เฒ่าคิงเพิ่น
จะกินได้อยู่บ่
กินได้ ไส้กรอกแม่กินได้ ตัวนี้แม่กินบ่ได้ ไข่ ไข่แม่บ่กิน มา มา มากินข้าวนำกันเด้อ หมดทุกผู้ทุกคนเด้อ เพื่อนทั้งเมืองนอก เพื่อนทั้งเมืองไทย ลูกหลานทั้งเมืองนอก ลูกหลานทั้งเมืองไทยมาเด้อ ข้าวนำแม่เด้อ แล้วก็น้องทั้งเมืองนอก น้องทั้งเมืองไทยเนาะ กินกันเด้อ กินข้าวบ่าย บ่าย 2 เอาข้าวเที่ยงเป็นข้าวบ่าย แต่ละมื้อ เคยกินแบบนี้เนาะพี่น้อง จักแนวใด เคยกินข้าวบ่าย ไข่พะโล้ก็ซื้อเอา 10,000 กีบพี่น้อง 40 บาท ไส้กรอกก็ 10,000 กีบ กินแบบนี้แหละแม่มอนกินนะ กินไปแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ หาหยังมากมาย นำคนเว้าบ่สุดจักเทื่อดอก <laughs> จังได๋ก็บ่สุดนำพี่น้องนำคนเว้า นำผู้อยากเว้าบ่สุดจักเทื่อ <laughs> คันแม่หมอนนอนอยู่ก็ว่าแม่หมอนเฮ็ดติเอา <laughs> คันแม่หมอนไปได้ย่างได้ไปได้เพราะว่า บ่เจ็บบ่ปวดเลยบ่เพราะว่า <laughs> จังได๋ก็บ่ดี <laughs> ดีก็เว้าบ่ดีก็เว้า
ดังไป
โตจักพัน เจ๊กโตจักพันงัวน่ะ
ฮะ
โตจักพันงัวน่ะ
จักแล้วครับโอ้โหเดี๋ยวจะไปเบิ่งงัวอะไรเนี่ย
ไปโอ้ยังบ่เห็น
ยังบ่เห็น
เออ
แต่ว่าเราไปซื้อ แล้วว่าตัวละ500 ตัวเราบอกให้เขามาถามจ้ะ
เจ้าพังบอกค่ะ ไปสิไปขายงัวโต500ลูก พูด500เขาเฮ็ดเป็นพูดนะพูด500อันจักโตเท่าใดจักพัน งัวน่ะ จักใหญ่จักน้อยส่ำใด ขายแล้วเขาเฮ็ดพูดพูดละ500แต่เขาสิเฮ็ดจักพูด ผักหมากบวบนะคะแซ่บเด้อพี่น้องเด้อลวกผักหมากบวบนะคะ ซื้อ5,000 กีบ ส่ำสิกิน5,000 กีบ ซื้อผักบ้วงก็5,000 กีบผักอันนี้ก็5,000 กีบแม่มอนบ่ได้มีหยังมากมายดอกไปตลาดก็ได้ ปลาทูโลนึง 20,000 กีบปลาทู ทางมาหน่อยเมียน เผื่อพระเจ้ามาพอแห้ง
ค่ำพู้นละ
มาหน่อยเนี่ยค่ะมันกินอิ่มมันสินอนมันสิบ่ฮ้อง เพื่อให้มันท้องเบ้งๆแล้วก็ปูหยังขาหยังให้มันนอน มันอุ่นมันคิดว่าอยู่นำแม่มันบ่ฮ้อง
เมื่อคืนก็บ่เห็นฮ้อง
บ่ฮ้องแล้วมีผู้เจ้าอยู่นำ
อืม
กินผักและวิตามินพี่น้อง กินหยังก็บ่คือกินผัก กินผัก จ้ำแจ่วปลาแดกโอ้ยสุดยอดเลยแหละ อันนี้แม่มันยังกินปลาแดกบ่ได้ จ้ำแจ่วแม็กกี้ไปก่อน กินซี้นกินปลาก็บ่อิ่มคือกินผักเลยพี่น้อง คันกินผักนี่คือว่าแล้วกินข้าว คือว่าอิ่ม อายุเฮาส่ำนี้แหละเปลี่ยนอาหารการกิน บ่คือตอนยังหนุ่มยังน้อย ตอนยังหนุ่มยังน้อยอยากกินแต่ซี้นแต่ปลา <laughs>
มันแซ่บ
เฒ่าไปส่ำนี้อยากกินแต่ผัก นึ่งผักนึ่งหยังป่นบ่แจ่วปลาแดก ไปนะป่นปลาป่นกบ นึ่งผักลวกผักกินกับ แล้วกินนั่นแล้วแบบนั้นแซ่บ เอาไปแล้วก็เปลี่ยนไปแหละสังขารคนเปลี่ยนไปเด้ บ่คือเก่าแล้ว ตะกี้เว้าแต่พ่อแม่เพิ่น เฒ่าแล้วมากินของหวานกับข้าวเนาะกินกล้วยกับข้าว กินเผือกกับข้าวกินมันกับข้าวพอตะกี้นะ หมากกระบกนี่ยังมาพากินกับข้าว พ่อเฒ่านะพ่อเขาไม่มอน มันถือตัวเองเสมออยากกินของหวาน ฉันกินของหวานอยากกินกับข้าว
กินหมกม่วงบ่
มะม่วงกินกับข้าว กล้วยกินกับข้าว
ทุเรียนกินกับข้าว
ทุเรียนจะกินกับข้าวแม่มอนมักเลยแหละทุเรียนกินกับข้าว กินทุเรียนกินกับข้าวแซ่บ มันแพงมีปัญญาซื้อ <laughs> โล60,000พี่น้องมาทุเรียนบ้านแม่มอน มันซื้อทุเรียนโลหนึ่ง60,000ซื้อปลานิ่นเนี่ย มากินดีกว่า ได้ตั้ง2 โล <laughs> ซื้อปลาทูก็ได้ตั้ง3 โล โลละ20,000 <laughs> คิดไปนั่นเอาแล้วพี่น้องเอ้ย คือใส่มังไหม้แก้ของกินดิ่งซื่อๆ เอาแนวกินกับข้าวดีกว่าไว้ ฝนก็ตกนี่นี่นี่หาบ่แห้ง ฝนขิฝนพลอยนะ บ่แห้ง แกงผักกะหล่ำก็แซ่บ แกงใส่หมกพริกปลาแดกแป้งนัว แซ่บคือกันเด้อพี่น้อง
กินหยังก่อน
แกงผัก แกงบ่ใส่หยัง แกงใส่พริกปลาแดกแป้งนัวกินแซ่บ ข้าวมันบ่มี ตะกี้เก็บผักมาให้ชวนมาละแกง ผักนางตู่ผึกลง หอมห่วยๆ นะ แกงผัก ข้าวตะกี้ พ่อแม่บ่มีเนาะ ทุกข์ยาก ผักขี้เหล็กเก็บมาอ่อมคู่มื้อ <laughs> อ่อมละล่า อ่อมบ่ได้มีหยังใส่ แซ่บพี่น้องเอ้ย กินหยังก็แซ่บเบิดแหละ หลายคนกิน ญาติกันกิน พ่อแม่ได้ลูกหลาย กินหยังก็บ่เหลือ ญาติกันกิน แกงหน่อไม้เต็มหม้อก็เบิด เอา คลิปนี้ก็แม่หมอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้อ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ ซับสไครบ์ให้ช่องน้องน้ำขิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ
บาย